สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเจ้า Giorno ของทางร้านนะครับ ว่า ทำอะไรมั่ง มี option อะไรมั่งนะครับ นี่ให้ตากล้อง pan ดูก่อน รายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ชุดแต่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ปั๊มหน้าร่วม จานแปดเอ็ด โช้คหลัง Profender สามร้อยยี่สิบมิลนะครับ ปลอกแฮนด์เดโทน่าครับ ก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมาก แล้วก็มีชุดระบบไฟ อ่าอันนี้ signature เลยของทางร้าน เดี๋ยวจะนำเสนอนะครับ ชุดระบบไฟ ให้ตากล้อง pan ดูอีกทีก่อนนะครับ รายละเอียดรถคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ สีเป็นสีเดิมนะครับ เดี๋ยวพามาดูไฟดีกว่า งานไฟของทางร้านนะครับ ไฟที่จะนำเสนอนะครับ เป็นไฟหรี่เลี้ยว พร้อมสปอตไลท์ในโคมนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ปึ๊บ อ่า ไฟก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผม จากคันนี้จะมี option พิเศษเสริมขึ้นมาคือจะมีไฟผ่าหมากนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยว อ่า ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็จะประมาณนี้นะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา นี่เลี้ยวซ้ายจะประมาณนี้นะครับ ไฟผ่าหมาก นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นไง ไฟผ่าหมาก สวยงามครับ นี่กลางวันนะครับ ถ้ากลางคืนนี่จะสว่างมาก อ่า ไฟผ่าหมากนะครับ จะติดพร้อมกันนะครับ เปิดยังไงก็จะติดพร้อมกันนะครับ ไฟผ่าหมากนี่ จะไม่มีกระพริบซ้ายขวาไม่เท่ากันครับ กระพริบเท่ากันนะครับ แล้วตัวไฮไลท์เลยคือสปอตไลท์ อ่า งานสปอตไลท์นะครับ สปอตไลท์ในโคม นี่ชาร์จไฟสูง option ที่มีนะครับ ชาร์จไฟสูงได้นะครับ เปิดสปอตไลท์ อ่า สปอตไลท์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กลางคืนสว่างมากครับ สว่างกว่าไฟเดิมนะครับ เพราะว่าเจ้า Giorno นี่มีปัญหาเรื่องไฟหน้าเดิมไม่ค่อยสว่างนะครับ อ่า ตบไฟสูงได้นะครับ ตบไฟสูงได้ ปิดไฟ ตบไฟสูงได้นะครับ งานไฟของเราไม่มีตัดต่อสายไฟนะครับ จะใช้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ชุดสวิตช์ไฟก็ทำขึ้นมาต่างหากนะครับ ใช้รีเลย์ควบคุมนะครับ ส่วนงานสวิตช์ไฟก็ตรงรุ่นนะครับ ไม่มีตัดเจาะนะครับ ทุกอย่างใช้ของเดิมหมดนะครับ นี่งานไฟเราประมาณนี้เลยครับ ก็ฝากเพื่อนๆฝากผลงานเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ สอบถามได้นะครับ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับผม นี่ข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน อ่าเดี๋ยวให้ตากล้องแพนไฟข้างหลังให้ดู ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ